แชร์ประสบการณ์โดนลูกค้าฝรั่งเหยียด เพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คือทุกคนไอ้ที่บอกว่าพูดไม่ได้นี่คือเถียงลูกค้าไม่ได้นะ คือเราอยากจะบอกว่าจริง ๆ ร้านที่เราทำอยู่ เราทำอยู่อาคารผู้โดยสารรอบนอกนะคะ แต่ร้านที่เราทำตรงเนี้ยคือเขามีหลายสาขาหลายสาขาตรงที่ว่ามันอยู่ใน gate อะเขาเรียกว่าเอออยู่ใน gate นั่นเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่เราอยู่รอบนอก แต่วันนี้มีโอกาสได้มาช่วยงานใน gate นะคะ ก็จะเจอลูกค้าที่มากหน้าหลายตามาก ๆ มากกว่าร้านเดิมที่ที่เราอยู่ซะอีก เออ มันก็มีเคสหนึ่งในตอนเช้า คือลูกค้าก็มากันครอบครัว มีพ่อมีแม่มีลูกนะคะออเดอร์น้ำออเดอร์กาแฟอะไรเสร็จเรียบร้อยไอ้คนเมียเนี่ยก็มีปัญหาบอกว่าฉันออเดอร์เอสเปรสโซ่ไปอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะโอเค ตัวลูกก็ถามว่าน้ำส้มเนี่ย มัน fresh หรือเปล่าอ่ะตัวผัวชิมดู เฮ้ยน้ำส้มน่ะมันไม่ fresh นะ ก็คือพูดกับฉัน ซึ่งแกแกเข้าใจปะฉันคนเดียว ไม่สามารถที่จะตอบได้พร้อมๆกันทุกคำถาม แล้วพอฉันตอบนางช้านางพูดกับฉันว่า you work at the airport but why you speak English so bad เข้าใจปะฉันอยากจะบอกนางว่า the first language of me is Thai no English language อันนี้คือในใจ ไม่กล้าพูดออกไป เพราะว่าเรายังอยู่ในเวลาปฏิบัติงาน เออ ฉันก็ I'm so sorry I'm not good at it English เข้าใจปะอ๋อเมื่อย คือแบบเข้าใจที่เขาพูดทุกอย่าง เข้าใจทุกคำถาม นาง want straw นางต้องการหลอดเพื่อจะที่จะดูด orange juice ฉันก็หาให้ ฉันก็วางไว้ข้างๆ แต่นางดันไม่มองไง เข้าใจปะพอฉันบอกว่า I'm not good at in English นางก็ตอบว่า I know I saw it <laughs> บอกฉันแบบนี้ พวกแก พวกแกคิดว่ายังไง ข้อเสียของงานบริการ นี่แหละค่ะ เฮาสิเฮ็ดหยัง เฮาสิเถียงลูกค้า เฮาก็ได้แค่เก็บไว้ในใจ เฮาสิเครียดสิขมส่ำใด เขาสิดูถูกเฮาส่ำใด เราก็ต้องเก็บทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในใจ เพราะเรายังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ถ้าเราพูดอะไรที่มันแบบ เอ้ย the first language of me is Thai Thai language not English language ถ้าฉันตอนนั้นฉันตอบแบบนี้ไป มันจะเกิดอิหยังขึ้นกับฉัน เข้าใจบ่แล้วตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาหลัก เพราะฉันเห็นเขาคุยกับภรรยาเขาแล้วก็ลูกของเขาเป็นภาษายังไงฉันก็บ่รู้แล้วฉันก็เลยเดินมาบอก supervisor ของฉันว่ามันเกิดกรณีแบบนี้ เขาก็เลยบอกว่า ก็ไม่อยากจะบอกว่าเป็นเชื้อชาติไหนแล้วกันเนาะเออแต่ก็คือคุยกันแล้วก็พอที่จะทราบว่าเขาเป็นคนชาติไหนก็เลยแบบโอเค ก็เลยปล่อยผ่าน เออ แกเข้าแกคิดดูว่าเออเขาพูดกับฉันว่า "Can I get a straw?" ฉันก็ชี้ไปคือคือ straw อะหลอดอะมันอยู่ข้างๆเขาเลยเว้ยแต่เขากลับมองไม่เห็นว่านั่นน่ะคือ straw แล้วเขากลับมาพูดกับฉันว่า "You work at the airport, but you you can't speak English. You can't speak English and your English is so bad." เข้าใจเปล่าแล้วแบบ แล้วก็ <laughs> จั่งซี้เฮ็ดหน้าแบบนี้ แต่ฉันปิดแมสไงกฎของบริษัทของฉันก็คือต้องปิดแมสใช่ไหมหน้าฉันก็แบบ เจื่อนแล้วอยู่ในแมสแต่หน้าแบบนี้อ๋อ I'm I'm so sorry. I'm so sorry. ได้แค่นี้ในใจ เอาอีหลีในใจ ฉันบอกเลย เออ เจอคนที่เขา nice กับเรา ลูกค้าที่ nice ลูกค้าที่น่ารักก็คือน่ารัก เจอลูกค้าที่แบบเหยียดก็คือเหยียดจริง ๆ นะ เออ เพราะเขาคิดว่าต่อให้ฉันน่ะมานั่งกินกาแฟในร้านเธอแค่แก้วเดียวหรือน้ำส้มแก้วเดียว ฉันก็คือคนที่เลอค่าที่สุด เธอจะต้องปฏิบัติตัวกับฉันคือแบบเลิศอะ ฉันคือพระเจ้าอิหยังจั่งซี้ไงเธอเข้าใจเปล่าเออ ฉันก็เลยแบบมองข้ามไป แล้ววัน แล้วตอนที่นางอะมาจ่ายตังค์ นางทำทรงแบบพูดไทยอะ แกเข้าใจเปล่านางทำทรงพูดไทยว่า กี่บาทว่าซั้นเออ แล้วฉันก็เลยพูดเป็นภาษาไทยว่า อ่า เท่านี้บาท ราคาเท่านี้บาท แล้วทีเนี้ยนางก็เลยแบบเหมือนประมาณว่า คือเหมือนรอรอก่อนนางจะหยิบเศษเหรียญออกมา เพื่อที่จะแบบให้ฉัน เพราะมันเป็นเศษ นางอยากได้เป็นแบบว่า small bill ก็คือแบบเป็นแบบเป็นแบงก์เป็นแบงก์เต็มๆอะไม่ไม่เอาเศษอะไรอย่างเงี้ย เออนางก็ว่า นางก็เลยบอกว่า เดี๋ยวๆเดี๋ยวๆแบบเหมือนประมาณแบบ เดี๋ยว เออ เดี๋ยวฉันจะเอาเหรียญให้เธออะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวๆอย่างซี้แหม ฉันก็แบบ ฉันก็เลยให้น้องอีกคนแบบรับไปเลย เออ แล้วแบบ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือประสบการณ์ครั้งแรก ต่อหน้าต่อตา แกคิดเบิ่ง บอกแล้ว ชาวต่างชาติไม่ได้ nice กับเราทุกคน เหยียดได้เป็นเหยียดนะคะ แต่ไม่หรอก ประสบการณ์ในครั้งนี้มันทำให้ฉันรู้แล้วว่า อะไร นั่นแหละ ฉันจะ fight แต่ fight แบบผู้ดิบผู้ดี เอาล่ะ ได้เวลาฉันกลับบ้านแล้ว ฉันกลับบ้านก่อน ฉันจะกลับไปนอนเพื่อกลับมา fight กับลูกค้าที่มัน so bad ลูกค้าที่มัน so rude กับฉัน ฉันบอกเลย ไปแล้วชีวิตสิริ